นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับให้จำนะครับให้จำเรื่องของสัญญาณไฟให้ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็คือเวลาพูดถึงเรื่องของวงจรเนี่ยนะครับ ตัวที่จะนำมาใช้นะครับก็คือในตัว schematic เนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นการใช้ชื่อย่อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เราจำตรงนี้นะครับก็คือในเรื่องของสัญญาณนะครับตัว 5VSB นะครับ 5VSB หรือว่า 5 โวลต์ standby นะครับแทนด้วยแรงดันไฟ 5 โวลต์นะครับสายไฟเส้นสีม่วง นะครับส่วน VCC 3 นะครับแรงดัน 3.3 โวลต์สีส้ม นะครับแล้วก็ VCC ก็คือจะแทนด้วยแรงดันไฟ 5 โวลต์นะครับสายสีแดงนะครับ ลบ12นะครับลบ12 โวลต์สีน้ำเงินนะครับบวก 12 ก็คือสีเหลืองแล้วก็ PS on นะครับสายไฟเส้นสีเขียว นะครับแล้วก็ตัว power OK นะครับสายไฟเส้นสีเทานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับในวงจรนะครับ เวลาผมอธิบายเนี่ยนะครับผมจะอธิบายก็คือจะพูด เรื่องของสัญญาณอย่างเช่น VCC ก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับ VCC 3นะครับก็คือ 3.3 นะครับ5 VSB ก็คือ 5 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา ดูพวก schematic จริงๆเนี่ยนะครับจะได้ไม่งง นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับก็คือส่วนของสัญญาณไฟนะครับเราจะเริ่มเข้าในเรื่องของเนื้อหาระบบไฟของ ตัวเมนบอร์ด PC กันนะครับ คราวนี้นะครับตัวสัญญาณ PS on นะครับหรือ power supply on เนี่ยนะครับโดยปกติก็จะต่อ pull up กับสัญญาณไฟ 5 VSB นะครับ ต่อ pull up pull up คืออะไรนะครับ pull up นะครับจริงก็ เป็นลักษณะของการต่อ R 1 ตัวนะครับเข้าที่ ตัวแหล่งจ่ายนะครับก็คือตัวนี้ก็คือตัว power supply นะครับแล้วก็สัญญาณตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือจะใช้ชื่อว่า power supply on นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในตำแหน่ง สัญญาณนะครับ ตัวสายเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับเวลาเราต่อออกมาเนี่ยนะครับถ้ายังจำกันได้เนี่ย นะครับจะรู้ว่าเวลาเราทดสอบนะครับทดสอบตัว supply นะครับว่า supply เนี่ยทำงานได้หรือไม่ นะครับ supply ใช้งานได้ไหมเราจะใช้วิธีการ จ้ำสายสีเขียวใช่ไหมครับสายสีเขียวกับสายสีดำเข้าหากัน นะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับ ตัว PS on ตัวเนี้ยนะครับ power supply จะทำงานได้จริงๆเนี่ยนะครับและตัวตำแหน่งแรงดันไฟตรงนี้มันจะเป็น0โวลต์นะครับ มันจะเป็น0นะครับเพราะว่าตัว power supply on ตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวจะเอาไปต่อเข้ากับตัวของ ตัว power supply นะครับที่เป็นแหล่งจ่ายไฟตัว switching mode นะครับของตัว supply เองเนี่ยนะครับมันจะใช้สัญญาณตัวนี้เนี่ยเข้าไปนะครับ หรือพูดง่ายๆว่านะครับตัวเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดเราเนี่ยนะครับจะ ใช้สัญญาณตัวนี้นะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับว่าระบบไฟทำงาน ได้หรือไม่นะครับปกติไหมนะครับจะใช้สัญญาณตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะครับว่าตัวนี้มันเอาไปต่อกับอะไรยังไงนะครับในวงจรอันนี้คืออธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับว่า คำว่า pull up เนี่ยนะครับก็คือต่อแหล่งจ่ายไฟนะครับก็คือแหล่งจ่ายตัวเนี้ย ก็คือ5โวลต์นะครับชุดนี้นะครับ5โวลต์ นะครับ 5 VSB ผ่าน R 1 ตัวก็คือตัวต้านทานเพราะฉะนั้นลักษณะการต่อแบบนี้เขาเรียกว่า pull up นะครับหรือว่าต่อแบบผ่านตัว R 1 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นไอสัญญาณ PS on ตัวเนี้ยนะครับมันจะมีค่าแรงดันไฟนะครับทั้งสูง และต่ำนะครับสามารถเป็นได้ทั้งสูงและต่ำนะครับสถานะของตัวมันเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในช่วงที่ตัว supply ยังไม่ทำงานเนี่ยนะครับ power supply เวลาเราเสียบเข้าไปกับ โดยที่ยังไม่ผ่านเมนบอร์ดเนี่ย นะครับตัว 5 VSB ตัวเนี้ยนะครับมันก็จะมีไฟนะครับส่วนตัว PS on ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีไฟเหมือนกันนะครับก็จะมีไฟเหมือนกันเพราะว่าเป็นไฟที่มาจาก 5 VSB ตัวนี้ นะครับ จนกว่านะครับจนกว่าก็คือเราจะเสียบเข้าไปที่ตัวเมนบอร์ด นะครับจนกว่าเราจะต่อเข้าไปที่เมนบอร์ดแล้ว แรงดันไฟตัวนี้นะครับ ถึงจะ เวลามันทำงานเนี่ยนะครับตัวนี้มันจะกลายเป็น0โวลต์นะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูในวงจรอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อใครอาจจะยังนึกภาพตามไม่ทัน นะครับคราวนี้ นะครับตัว VCC 3เนี่ยนะครับ VCC 3หรือ 3.3 โวลต์นะครับ 3.3 โวลต์อันนี้ ผมให้ดูแหล่งจ่ายคร่าวๆก่อนนะครับว่าไฟแต่ละชุดมันเอาไปทำอะไรกันบ้างนะครับเพราะระบบไฟจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ไฟ standby เข้ามานะครับมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้นะครับก็คือ standby เข้ามาแล้วมันเอาไปทำนู่นทำนี่ นะครับส่วนไอ้ไฟชุดพวก 3.3 หรือว่าไฟ 12 โวลต์พวกนี้นะครับพวกนี้จะเป็นไฟนะครับไฟที่จะออกหลังจากเราเปิดเครื่องแล้ว นะครับ หลังจากเรา on เครื่องนะครับเราไฟพวกนี้ถึงจะออก นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับว่าไฟแต่ละชุดมันเอาไปทำอะไรกันบ้างนะครับไฟ VC 3 ตัวนี้นะครับ ก็จะเข้าขา VDD นะครับของ BIOS นะครับนั่นก็หมายความว่าไฟ 3.3 โวลต์ตัวนี้นะครับทำหน้าที่เลี้ยงนะครับเป็นไฟเลี้ยงให้กับตัวEPROM ตัว BIOS นะครับของเครื่องตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ 3.3 โวลต์นะครับ ก็ไปเลี้ยง BIOS นะครับ คราวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมใช้ชื่อเรียกมันนะครับ ก็คือ SIO เป็นชื่อย่อนะครับ ก็มาจาก ตัว Super Input นะครับ Output นะครับ หรือก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็คือตัว I/O หรือว่าที่ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเราจะบางทีก็เรียก EC นะครับ I/O หรือตัว KVC อะไรอย่างเงี้ย Keyboard Controller อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ จะเรียกเป็น Super I/O Super Input Output นะครับ ก็คือตัว I/O เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่นะครับรับสัญญาณต่างๆนะครับจากตัว power supply เข้ามานะครับ แม้กระทั่งคือจะรับสัญญาณจาก supply นะครับ แล้วก็เป็นตัวติดต่อสื่อสารกับพวกสัญญาณไฟต่างๆนะครับ การเปิดเครื่องเปิดสวิตช์อะไรต่างๆนะครับ มันจะเข้ามาที่ตัวนี้หมด เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ถึงสำคัญนะครับ ถึงสำคัญมากนะครับซึ่งเราก็จะค่อยๆเรียนกันไปทีละ step นะครับ คราวนี้ นะครับก็สัญญาณตัว PS on ตัวนี้นะครับ จะต่ออยู่กับขา PS on ของ Super I/O นะครับ ต่อนะครับต่อนะครับ มันจะต่ออยู่กับขาของ I/O นะครับ เพราะฉะนั้นตัว I/O นะครับ มันจะทำหน้าที่รับรู้ทุกอย่างนะครับว่า ตัว supply ทำงาน หรือไม่นะครับ แล้วมีไฟจ่ายเข้ามาไหมนะครับ ถ้ามีการต่อ นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า มันก็จะต่อกันอยู่ลักษณะนี้ นะครับ ไอตัวนี้ก็คือตัว power supply นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว supply นะครับ ตัวนี้เป็น supply นะครับ เป็น power supply นะครับ เป็น power supply นะครับดังนั้น ตัวเนี้ยนะครับ ตัว power supply ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะจ่ายไฟ 5 VSB เข้ามานะครับ แต่สัญญาณตัวเนี้ยจะเชื่อมต่อกันนะครับ กับตัว จ่ายไฟของ supply ด้วยนะครับ โดยอาศัยแรงดันไฟจาก 5 VSB ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสัญญาณไฟตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นได้ทั้งนะครับแรงดันไฟ 5 โวลต์แล้วก็ 0 โวลต์นะครับ ตรงนี้เดี๋ยว ก็ค่อยไปดูในวงจรอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยๆดูกันไป นะครับ เดี๋ยวจะ ต้องดูวงจรจริงๆนะครับ ถึงจะเข้าใจ <laughs> บางทีผมเขียนเนี่ยผมเขียน คร่าวๆนะครับ ไม่ได้เขียนละเอียด นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของไฟ Dual นะครับ สัญญาณไฟ 5 VSB นะครับ เกี่ยวข้องกับระบบไฟ 5 โวลต์ Dual ยังไงนะครับ ไฟ 5 โวลต์ Dual เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือไฟ 5 โวลต์นะครับ มันก็คือไฟ 5 โวลต์นะครับที่มาจาก 5 VSB นะครับ หรือ 5 โวลต์ standby นะครับ พูดง่ายๆนะครับ กล่าวโดยสรุปก็คือเมื่อเราจ่ายไฟ 5 VSB 5 โวลต์ standby เข้ามานะครับ มันจะถูกแปลงไฟออกไปนะครับ มันจะ ระบบไฟเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งเข้าตัวเฟสเพื่อที่จะไปจ่ายไฟแล้วก็จะไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น 5 โวลต์ Dual นะครับคำว่า Dual เนี่ยก็คือมันจะสามารถรับไฟได้จาก 2 แหล่งนะครับ แหล่งหนึ่งก็คือ 5 VSB ตัวนี้ นะครับ ก็คือไฟ 5 โวลต์นั่นแหละนะครับ ส่วนอีกแหล่งหนึ่งนะครับก็คือ VCC ตัวนี้ นะครับ VCC ตัวนี้มันเลยตั้งชื่อว่า 5 โวลต์ Dual เพราะฉะนั้นไอตัว VCC ตัวเนี้ยนะครับ มันก็คือไฟ 5 โวลต์เหมือนกัน นะครับ มันก็คือ 5 โวลต์เหมือนกันนะครับอ้าวแล้วมันแตกต่างกันยังไงทำไมต้องใช้ 2 แหล่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ 5 VSB นะครับ จะถูกจ่ายออกมาก่อน นะครับ จ่ายออกมาก่อนในขั้นตอนของการ standby นะครับ ในการ standby เนี่ย นะครับ 5 โวลต์ Dual ใช้ไฟจาก 5 VSB นะครับ จ่ายเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับหลังจาก on เนี่ยนะครับ หลังจากเราเปิดเครื่องปุ๊บนะครับ หลังจาก on ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัว 5 VSB ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้จ่ายไฟแล้วนะครับ เขาจะไม่ได้ใช้ไฟจาก 5 VSB 5 โวลต์ standby แล้วนะครับ ไฟจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ มาใช้ไฟ VCC แทน นะครับ มาใช้ไฟ VCC แทน ซึ่ง VCC ตัวนี้ก็คือ VCC 5 โวลต์ นะครับ 5 โวลต์ เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อน on นะครับ ใช้ไฟ standby นะครับ ที่ตำแหน่ง 5 โวลต์ Dual เราจะวัดไฟ ได้ 5 โวลต์ก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะครับ จากนั้นนะครับ VCC 5 โวลต์ Dual นะครับ VCC ตัวนี้ก็คือไฟ 5 โวลต์จากสายสีแดงเนี่ยนะครับ จะจ่ายเข้ามาแทนที่ 5 VSB นะครับ หลังจากที่เรา on เครื่อง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในอันดับแรกเนี่ยนะครับทำความเข้าใจก่อนนะครับ ระหว่าง 5 VSB นะครับ 5 โวลต์ standby 5 โวลต์ Dual ตัวนี้ นะครับ แล้วก็พวกสัญญาณ power supply on ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ